ครับวันนี้ก็เสียบยอดสะเดาทวายขาวผ่องนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าสั่งออเดอร์มาเยอะนะครับ มืดค่ำก็ทำนะครับ เนื่องจากว่า รับราชการนะครับ ไม่มีเวลานะครับ สะเดาทวายขาวผ่องนี่สายพันธุ์แท้จากไร่ประณิตานะครับ บางท่านถามว่าสวนอยู่ที่ไหนอาจารย์ สวนอยู่ที่บ้านหนองเดิ่นหมู่ที่2ตำบลช้างมิ่งอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ก็เพาะต้นตอประมาณสัก1 ปีนะครับ ให้อวบ ประมาณสักดินแท่งดินสอนะครับ ก็ยอดสะเดาทวายขาวผ่องมาเสียบนะครับ ลูกค้าหลายท่านทักมาทุกวันนะครับ ก็ขออภัยที่ทำปริมาณไม่เยอะนะครับ แต่คิดว่าประมาณมิถุนาก็ส่ง มอบลูกค้าที่โทรมาได้ทุกคนนะครับ อันนี้กำลังรวบรวมส่งท่านลูกค้าที่กาฬสินธุ์400 ต้นนะครับ แล้วก็ลูกค้าหลายท่านก็ส่งสั่งมาอีกสั่งจองมาอีก 400 200 100 ต้นนะครับ ก็จะพยายามทำนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนต้นพันธุ์สะเดาทวายขาวผ่องจากไร่ประณิตานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ